คัดคัดครับผมเฮียนักท่องเที่ยวใน TikTok เนี่ยเขาบอกว่าเฮียหน้าเหมือนนายกคนที่สามสิบ
เออ
ชาวบ้านเขาว่าอย่างนี้นักเที่ยวเขาบอกอย่างนี้จริงๆเป็นยังไงครับเฮีย
เออ จริงๆแล้วผมไลฟ์สดตอนตีสี่นะ
ครับ
ช่วงนั้นกำลังหาเสียงเลย
อืม
เออติ่งส้มมาเข้ามาดูผม เป็นร้อยกว่าคนนะแล้วก็ลงมติว่าผมเนี่ยเหมือนท่านนายกคนต่อไปคือท่านเศรษฐา
ส่วนไหนของเฮียที่เขาบอกว่าเหมือนครับ
ผมว่าผมไม่เหมือนหรอก <laughs> แล้วไปอยู่วันหนึ่งมันก็ยังไม่ดังนะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ มันเลือกันจนผมรำคาญอ่ะผมไม่ได้ทำคลิป ว่าผมจะเป็นนายกให้ดูแล้วผมก็ไปยกแผงหน้าพระร่วงอ่ะ ยกชูแค่นั้นอ่ะเป็นเรื่องเลย ตั้งติ่งส้มตั้งเด็กตั้งวัยรุ่นเข้ามาโพสต์บอกว่านี่ไม่นายกนี่เขาเรียกนายก <laughs> มันเดียวเป็นเรื่องเลยครับ คนจะมาโพสต์กันเยอะแยะเลยมันเดียวพอดีช่วงที่ว่าท่านเศรษฐาได้เป็นนายกด้วยเขาไม่รู้เขาจะอวยไงเขาก็ดึงผมมาอวยเลย